ก็ได้เจอน้องแล้ว ตอนนี้ทางญาติและตัวคุณแม่เองเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ทุกคนก็เสียใจที่สูญเสียนะคะ แต่ว่าดีใจที่เราได้ร่างลูกกลับมาทำฌาปนกิจศพค่ะ
อืมเห็นว่าก่อนหน้านี้จะมีการล้มเลิกภารกิจหนูถามนิดนึงได้ไหมมันเกิดอะไรขึ้นจนนำมาสู่การค้นอีกครั้ง
อ๋อ ก็คือตอนนั้นเราล้มเลิกเพราะว่าเราหามาสิบกว่าวันแล้วก็ยังไม่เจออะค่ะ ทีนี้ก็ อ่า หนูเองต้องกลับมาทำงานด้วยค่ะ แล้วก็เจ้าหน้าที่บางคนก็เขาลางานมาค่ะ อ่า เราก็เลยมาสรุปกันใหม่ว่า เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ทุกคนพร้อม
อืม
พี่ผู้ใหญ่เบียร์ก็จะรวมทีมอะค่ะ
อืม
รวมทีมใหญ่มาครั้งนี้เลย อุปกรณ์พร้อมกว่านี้ แล้วก็จะมาค้นหาตรงจุดตกนี่แหละ เพราะผู้ใหญ่เบียร์เขาก็ถ้าทุกคนนะคะ
อืม
ก็มั่นใจว่าอาจจะเจอตรงที่จุดตก จุดที่ทุกคนชี้อะค่ะ
อืม
น้องจะไม่ไปไหน เพราะว่าหาค้นหาอื่นก็ไม่เจอ
อืม
แม่ก็มั่นใจว่าน้องอยู่ตรงนั้นแน่นอน
ใน ในวันที่ค้นหาเนี่ยคุณแม่เห็นว่ามันอ่าใช้เครื่องลงไปตอนนั้นมั่นใจเลยไหมที่เจ้าหน้าที่แบบยืนยันว่าเออเจอแล้วตอนนั้นเรามั่นใจเลยไหมว่าใช่แน่ๆใช่ลูก
ใช่ค่ะ มั่นใจ
ทำไมอะไรถึงอะไรมันมันมันมีอะไรบอกที่รู้สึกว่าแบบใช่ลูกเรา
เพราะว่าอย่างที่เก๋บอกไปว่า เก๋ก็มั่นใจว่าลูกตกตรงนั้น แล้วก็คือตรงนั้นเลย เพราะว่าไม่ใช่แค่คนบนแพเห็นนะคะ คนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์ที่ขับเรือผ่าน ถึงแม้ฝั่งตรงข้ามเขาก็เห็นแบบว่า อ่า ชุลมุนกันอยู่ตรงนั้น เพราะเก๋ก็มองว่าลูกอาจจะติดโขดหินอะไรอยู่ตรงนั้นนะคะ
อืมหลังจากนี้ครอบครัวจะยังไงต่อคะแม่เรื่องร่างน้อง
ก็เดี๋ยววันนี้รับ รับร่างกลับไปทำพิธีค่ะ
ค่ะ น่าจะรับร่างออกจากที่นิติเวชประมาณกี่โมงอะคะ
ประมาณไม่น่าจะเกินช่วงบ่ายค่ะ
อืม
จากนั้นจะนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดไหนต่อคะ
อ่า วัดแถวบ้านค่ะ
อืม
คุณแม่ดูไว้กี่วันครับที่เราจะจัดพิธี
คุยกับทางครอบครัวไว้ประมาณ ห้า คืนค่ะ
ห้าคืนใช่ไหมครับ
ท้ายที่สุดแล้วคุณแม่นิวถามนิดนึงกับยี่สิบหกวันเนี่ยอยากบอกอะไรน้องไหมคะวันนี้คือเจอแล้วแล้วเดี๋ยวจะทำพิธีกรรมให้น้องด้วย
ก็อยากบอกว่า มาวินก็ยังเก่งสำหรับแม่เสมอค่ะ แล้วก็ อ่า ขอบคุณทุกๆอย่าง วันแรกก็ได้เจอเขา วันสุดท้ายก็ยังได้อยู่กับเขาค่ะ
สุดท้ายแม่อยากฝากอะไรถึงทางหน่วยกู้ภัยไหมคะ กับทุกคนที่ช่วย
อ่าอันนี้ค่ะ ก็ขอโอกาสนี้ขอบคุณหน่วยกู้ภัยทุกทีมเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดจะแจ้งทาง ทางหน้าโซเชียลไปเดี๋ยวจะไม่ถึงกันค่ะ
อืม
ก็ขอบคุณคนแรกเลยคือผู้ใหญ่เบียร์นะคะ ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยทุกๆอย่างเลยค่ะ แล้วก็ทุกๆทีมอีก สิบเก้า ทีมนะคะ ทั้งหมดจะมีทั้งหมด ยี่สิบ ทีม ที่เขามาช่วยก็เต็มที่กันทุกคนค่ะ หากแบบในวันงานในวันที่ค้นหาเก๋ไม่ได้ขอบคุณใครหรืออะไรก็แล้วแต่รวมถึงสื่อมวลชนด้วย หรือผิดพลาดตรงไหนไปต้องขอโทษจริงๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณจากใจตอบแทนยังไงก็ไม่หมด
คุณแม่คะขออีกประเด็นหนึ่งนิดหนึ่งในส่วนที่ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีที่ซื้อโลงศพให้น้องอะค่ะในส่วนตรงเนี้ย
ผู้ใหญ่เบียร์ค่ะ
ก็คือเขาก็ช่วยจนตั้งแต่ต้นจนจบ
ถึงที่สุด สุดสุดเลยค่ะ นี่ก็ตีรถมารับให้ที่อยุธยาเลยค่ะไปส่งให้ที่วัด
โอเคค่ะขอบ